เมื่อมีเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดบาดแผลบนร่างกาย ความรู้สึกแรกคือเจ็บ ซึ่งจะเจ็บมากหรือเจ็บน้อยขึ้นอยู่กับขนาดของบาดแผลครับ แต่เมื่อผ่านกระบวนการรักษาตนเองแล้ว ความเจ็บจากบาดแผลก็จะค่อยๆลดลง จนหายไปในที่สุด พร้อมๆกับรอยแผลเป็นที่อาจเกิดขึ้นครับ แผลเป็นนั้นอาจนูนและขนาดใหญ่กว่ารอยแผลเดิม ทั้งยังอาจมีสีที่เปลี่ยนไป หรืออาการคันร่วมด้วย ทางการแพทย์เรียกแผลดังกล่าวว่า แผลคีลอยด์หรือแผลนูน หากเกิดในจุดที่มองเห็นชัด ก็อาจลดความมั่นใจในการดำเนินชีวิตได้ครับ ร่างกายของเราจะมีระยะเวลาสำหรับกระบวนการสมานแผลตามธรรมชาติ หากไม่มีการติดเชื้อ มักจะค่อยๆหายเองตามปกติ อาจหลงเหลือรอยดำ รอยแดง หรือแผลเป็นซึ่งมักจะเล็กลงและจางลงไปตามเวลาครับ การบาดเจ็บที่ผิวหนังทุกประเภทสามารถนำไปสู่การก่อตัวของคีลอยด์ได้ เช่น แผลจากการผ่าตัด รอยสิว อีสุกอีใส แผลไฟไหม้ การฉีดวัคซีน เป็นต้น ในบางกรณีแผลคีลอยด์อาจก่อตัวบนผิวหนังที่ไม่ได้เป็นแผลได้ เรียกว่าคีลอยด์ที่เกิดขึ้นเองแต่พบได้ไม่บ่อยนะครับความเชื่อที่ว่าการรับประทานโปรตีนปริมาณมากหรือไข่ไก่จะทำให้เกิดแผลคีลอยด์ได้ง่ายนั้น เป็นความเชื่อที่ผิดนะครับ โดยทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาได้ชี้แจงอย่างชัดเจนว่าการรับประทานไข่ไม่เกี่ยวข้องกับการเกิดแผลคีลอยด์ดังนั้นการรับประทานโปรตีนในปริมาณที่เหมาะสมเป็นสิ่งที่ดี เพราะช่วยซ่อมแซมเนื้อเยื่อของร่างกาย ส่วนการเกิดแผลคีลอยด์หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยตามที่ได้กล่าวไปในข้างต้นครับ แผลคีลอยด์สามารถทำการรักษาได้ หากแผลนั้นรบกวนชีวิตประจำวัน วิธีการรักษาได้แก่ ความเย็นบำบัด การใช้แรงกดเพื่อการรักษา การรักษาด้วยการฉายรังสี การรักษาด้วยเลเซอร์ การผ่าตัด เจลซิลิโคนและแผ่นแปะซิลิโคน ช่วยให้แผลเป็นเรียบและลดขนาดของสีและรอยแผลคีลอยด์การรักษานั้นแพทย์ผิวหนังจะเป็นผู้วางแผนการรักษาให้เหมาะกับแต่ละบุคคล โดยพิจารณาจากปัจจัยต่างๆ เช่น อายุและบริเวณที่เกิด ขนาดและความลึกของแผล รวมถึงประเภทของแผลคีลอยด์เป็นต้น แผลคีลอยด์โดยทั่วไปมักจะหนาไม่สม่ำเสมอครับ และมักไม่ค่อยหายเอง จึงเกิดความยากและซับซ้อนในการรักษา แพทย์ผิวหนัง American Academy of Dermatology Association AAD จึงเน้นย้ำถึงความสำคัญของการป้องกันการเกิดแผลคีลอยด์ตั้งแต่เริ่มแรกจึงจะดีที่สุดครับ